ตึงตึง อยู่ ติดต่อปะเนี่ยอยู่ มาแล้วนะครับหนึ่งแต้มไส้ปลาทู โหแต่อยากได้ปลาอื่นนะฮะ <laughs> อ่ะต่อต่อต่อ โอ้อยู่นะครับอยู่นะครับปลาเลยครับ สัก อ่ะเก้าขีด <laughs> ตัวที่สองนะครับเหยื่อปลอมกระดี่เหล็กนะครับ อ่ะสวัสดีนานาทุกท่านนะครับ หมายเดิมนะครับวันนี้
หมายเดิมครับ
มากันน้าหลังแล้วก็น้าเอนะฮะ ก็ลงหน้าดินกันด้วยนะครับ
ทุกรูปแบบ
โดยไส้ปลาทูนะครับ นี่นะฮะ อ่ะ เรามาลอง ขอล้างมือสักหน่อย เฮ้ยมีอาการฮะไปแล้ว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 เริ่มไปแล้ว
มันลากปุ๊บ
ตึงตึง อยู่
อยู่อยู่อยู่ ไปอยู่
ติดต่อปะเนี่ยอยู่ ปลาอะไรเอ่ย
เฮ้ยปลาก็มาปลาช่อนวะ วิ่งอย่างนี้ ไอช่อน
โอ้โห อยากได้ยัง
โอ้โห
นี่นะครับเหยื่อไส้ปลาทูนะครับมาแล้วนะครับหนึ่งแต้มไส้ปลาทู
โอ้ยจัดหลายครั้งแล้ว ลากติดเอดี
โหแต่อยากได้ปลาอื่นนะฮะ อ่ะต่อต่อต่อ
ป่ามันมารวมนี่แล้วนะ
อืม
ลึกอะ เหลือสองข้างนอกไอ้ล่าไง ตอนลงเวียนมาเที่ยงคืนเห็นยังนั่งอยู่ไอ้ล่าเลย
อ๋อ กินข้าวดิ ปิดท้ายกินข้าว
เห็นนั่งมันอยู่ เอาเวร หมดไปเลย
เลิกเที่ยงคืนไง
เลิกเที่ยงคืน
ว้าวอยู่นะครับอยู่นะครับปลาเลยครับ
วิ่งวิ่งว่ะวิ่งว่ะ
อุ้ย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 ไอช่อนนะฮะฟองงี้
เฮ้ย มาดู
หูช่อนใหญ่ ไม่เล่นนะฮะ
ใหญ่จัง
อุ้ยหลุดหลุด
ไฟนี่ประจำ
นายเอฝากหน่อยนะครับ
ใหญ่ ใหญ่กว่าเบ็ดอีก
โอ้โห ใหญ่กว่าไส้ปลาทูอีกนะครับ สัก อ่ะเก้าขีด <laughs> ตัวที่สองนะครับเหยื่อปลอมกระดี่เหล็กนะครับ
ขอหักไว้อันหนึ่งเลย ขอหักไปตัวนึงเลย
ไซส์จังไซส์สวยจังเลยวะ
อ่ะวันนี้ก็ปิดทริปนะครับได้สองตัวนะฮะเหยื่อสด หนึ่งตัวแล้วก็กระดี่เหล็กหนึ่งตัวนะครับนี่นะครับสองแต้มนะฮะ ไซโลตัวหนึ่งนะครับ นี่ ปิดทริปครับ